นะครับวันนี้ มาดู เจ้าบัวบานนะครับ แต่ว่า หนุ่มหล่อแห่งซุ้มหลังคาเขียวนะครับผมก็ได้ มาพบมาเจอนะครับ ควานเสือควานสิงห์นะครับวันนี้นะครับตัวเป็นๆว่าอย่างนั้น <laughs> นะครับ แต่ก็ กำลังจะมีการไลฟ์อยู่นะครับก็เลยยังไม่เข้าไปนะครับผมนะครับ วันนี้เราก็จะมา ปรึกษาหารือนะครับ หลายๆเรื่องนะครับกับควานเสือควานสิงห์นะครับผมนะครับซึ่งเป็น ผู้ ที่ว่ามี ความอุปถัมภ์ค้ำจุนช้างหลายเชือกเช่นกันนะครับผมนะครับวันนี้ก็มานะครับ ก้มหน้าก้มตามานะครับผมนะครับแบก แบกแบกมาว่าอย่างนั้นนะครับแบกความช้ำตรมมานะครับไม่รู้ว่าท่านจะให้ความช่วยเหลืออะไรอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับหลังจากไลฟ์สดเสร็จนะครับผม
ที่นอกครับ ที่จะเป็นแผลแหละเพิ่งไปเลย
ครับผมวันนี้ก็ได้มานะครับ ได้มาพบอ่ามาเจอนะครับควานเสือควานสิงห์ตัวจริงครับผม อ่าอันนี้ก็อ่าสวัสดีครับควานควานเสือบ่นี่
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับวันนี้ได้มาเจออ่า ตัวจริงเสียงจริงว่าอย่างนั้นนะครับผมอ่ารูปหล่อ รูปหล่อมากครับอ่าสองท่านนี้นะครับผมนะครับซึ่งก็เคยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่
นั่นดิ ผู้ชายเจ้าดิ
ฮะ
ผู้ชายเจ้าดิ
ก็อยู่บ้านนี่นะ
ที่ว่าทำงานนั่นบ่
นะครับ ก็เลยแวะเข้ามานะครับก็ความช่วยเหลือนะครับจากพ่อควานเสือควานสิงห์ของเรานะครับเจ้าบัวบานนี่นะครับ
ลุงลุงลุงนั่น
เจ้าขี้ดื้อนะครับผม
เอาชื่อออกนะจะเอาชื่อไปผูกเหรอ
นี่ครับ ก็หวังว่าจะได้พบได้เจอไหมแม่
เยี่ยมมาเยียนกัน
ของของพ่อควานเสือควานสิงห์บ้างนะครับผมนะครับเนี่ยก็ขอฝากด้วยนะครับวันนี้ได้มาเจอ
เอาจะออกเองเลยวะเฮ้ย คือออกมาเองเลยวะเฮ้ย
นะครับท่าน
เฮ้ยฉลาดเลยวะ
เสือสิงห์ก็รับปากนะครับว่าจะแวะเข้าไปนะครับมาแวะเข้าไปดูให้นะครับผมนะครับ
รอโอกาสนี้มานานแล้วเออเบื่อ
ไปสั้นเหรอเด้อนาย นะครับผม เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับช้างของเราก็ยืนตากแดดอยู่ รออยู่นะครับ วันนี้เราจะกลับไปก่อนเพราะว่าก็ได้รับอ่า นะครับวันนี้ก็จะกลับแล้วนะครับผมน้องรุ่งเรืองก็ยืนคงจะยืนตากแดดอยู่นะครับ เจ้าบัวบาน จะกลับไปเด้อเจ้าบัวบานนะครับบัวบานขี้ดื้อ นะครับผม ดื้อมากครับ นี่เราจะกลับแล้วนะครับคุณแม่จ๋านะครับ ครับผมอันนี้ก็กลับมาจากซุ้มบัวบานนะครับอ่าก็มาหาน้องรุ่งเรืองเช่นเคยเหมือนเดิมครับคุณแม่จ๋านะครับ วันนี้ นะครับต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ให้ความเมตตานะครับ เข้ามากดติดตามกด subscribe ให้น้องรุ่งเรืองของเราครับผม อ่าคิดว่าคงอีกไม่นานนะครับอ่าจะได้อ่ายอด sub อ่าถึงพันแน่นอนครับวันนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับอ่าแล้วก็รายงานตัวดื้อมาจากอ่ามาจากบัวบานว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็กราบขอบคุณล่วงหน้านะครับ อ่าแม่แม่ทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับ วันนี้ก็พบเจอเด้อคุณแม่จ๋าเข้ามา อุดหนุนอาหารให้น้องรุ่งเรืองด้วยนะครับบ่ายสองโมงครับผมนะครับ เมื่อวานก็ยิงยาวไปถึงสองทุ่มครับเมื่อวานนี้นะครับผม <laughs> อ่าได้อรรถรสอ่าความสุขความเศร้าความหมองได้ทุกอย่างนะครับผมนะครับ อ่าได้ทุกอย่างเลยครับการไลฟ์สดนะครับ อ่ามีทั้งความสุขความเครียดความ อ่าทุกอย่างเลยนะครับ ทุกรสชาตินะครับผมนะครับ ไหนจะกลัวน้องช้างไม่ได้กินนะครับผม นะครับอ่า ก็กราบขอบพระคุณแม่ๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนอาหารนะครับ ผมวันนี้ก็ฝากไว้เช่นเคยเหมือนเดิมครับบ่ายสองโมงนะครับ เจอกันกับน้องรุ่งเรืองกับกล้วยหวีโตๆครับวันนี้ อ่าคุณแม่ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวควานโก้จะปักหมุดไว้นะครับผมนะครับ อยู่กับอ่าหลังคลิปนะครับ ขอบคุณครับ